ที่ละงมเลยครับ ได้ลูกตั้งแต่จากปากประตูครับรวมเดียอยู่ เอ็นออกมาทางซ้ายครับหมายเลข10เหลียงจี้จังหวะนี้ใช้ความเร็ว แล้วทำบอลลากออกไปเองบิ๊กบังได้ทุ่มและทุ่มเร็วเลยจังหวะนี้แต่โดนตัดแล้วจังหวะนี้ แล้วโอ้โหไปรีบเกินไปครับรวมเพื่อน ยิงไม่ตรงกรอบครับ รวมเพื่อนนี้ทิ้งเจ้าสายชนอาดีไว้ ที่กองหน้าตัวเดียวครับนอกนั้นลงมาช่วยกันรับหมดครับ ประมาณว่าเจ้าสายชนที่เกมรับไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็เลยทิ้งไว้ข้างบน ได้ไหมครับได้ไหมโอเคครับลูกตั้งเตะของบิ๊กบังเล่นเร็วมาให้หมายเลข10เปิดมาทางขวาลูกนี้เอาบอลลงได้ยาวเกินไปโอ้แต่แก้ไขไม่ได้มาแล้วครับบิ๊กบังเปิดจังหวะนี้ติดบล็อกแล้วปั๊มบอลอยู่ตรงกลาง บิ๊กบังให้มาวันนี้ ออกไปเล่นยากนิดนึงแต่แก้ไขได้ หมายเลข9รวมเพื่อนปั๊มบอลกันลูกนี้โดนจิ้มทิ้งออกไป เป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนทุ่มสั้นๆมาหมายเลข6เอาจับบอลยาวไปแต่แก้ไขได้ แล้วออกมาทางซ้ายหมายเลข10บอกเพื่อนแล้วให้มาสายชนโดนแต่ล้มลงไปลูกนี้ผู้ตัดสินได้ลูกฟรีคิก โอ้ลูกนี้โดนเตะล้มลงไปครับสายชนนาดี ได้ฟรีคิกครับทางนั้นรวมเพื่อนเดียอยู่ ตอนนี้ยืนอยู่ที่บอล2คนครับหมายเลข5หมายเลข10ครับ คุยกันอยู่ว่าจะเอาไงครับหมายเลข5วิ่งไปยิงจังหวะนี้โอ้โหเหินข้ามมันออกไปไกลครับ ได้ลูกตั้งเตะจากปากประตูครับบิ๊กบังออกมาทางขวา เลี้ยงบอลจี้ขึ้นมาฝากมาที่หมายเลข8เท้าหนักครับจริงตัวนี้ให้มาตรงกลางจับบอลไม่ดี15และแก้ไขได้แล้วจับล็อกไม่ผ่านจังหวะนี้หมายเลข9มาเตะทิ้งไม่ได้ บอลทุ่มของบิ๊กบังครับตอนนี้ทุ่มมาตรงกลาง แล้วมีผู้เล่นลงมาแล้วบิ๊กบังยิงจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าบอลออกไปก่อนครับได้ลูกเตะมุมครับนะบิ๊กบัง หลังจากเสียประตูนี้ก็กดดันอย่างต่อเนื่องครับบิ๊กบัง หยอดมาจังหวะนี้โดนโหม่งสกัดทิ้งยังได้ทุ่มครับ บิ๊กบัง ทุ่มมาตรงกลางหมายเลข3ยิงจังหวะนี้เอาแล้วผู้ตัดสินยอมให้ลูกฟาวครับเหมือนจะไปเปิดปุ่มใส่ทางผู้เล่นบิ๊กบังครับดูเพื่อนนิดนึงครับบิ๊กบัง ดูเพื่อนนิดนึงครับเหมือนจะเป็นจังหวะโดน ปั๊มบอลกันครับ เราก็จะเน้นย้ำตลอดครับ การเข้าบอล 50-50 การสไลด์ครับเราห้ามเลยครับ ถ้าเรามองว่าเป็นการตั้งใจทำร้ายคู่ต่อสู้ครับเราจะให้ใบเหลืองหรือใบแดงได้เลยครับอยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินครับ เพราะฉะนั้น ระวังกันด้วยครับทั้งสองทีม มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับ มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของบิ๊กบัง ไหลมาหมายเลข8ยิงจังหวะนี้ติดบล็อกยังได้ยิงทีนึงก็โอ้โห ออกไปไกลเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่า ยังทำได้ไม่ค่อยดีครับลูกเซตพีซของบิ๊กบัง แต่ก็ยังได้บุกต่อเนื่องครับแล้วโยกยาวๆไปจังหวะนี้ยาวไปถึงผู้รักษาประตูปล่อยออกหลังไปครับยังได้ลูกตั้งแต่ปากประตูบิ๊กบัง ออกมาทางขวาครับบิ๊กบังเปิดเกมรุกเข้าแต่ลักไก่ยิงจังหวะนี้ข้ามคานออกไป ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดหรือการยิงครับแต่ลูกนี้ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับล้นออกหลังไป เพราะนั้นบิ๊กบังก็ดันสูงนะครับให้ ทางนั้นรวมเพื่อนDRUนี่ต้องเปิดเกมเข้าใส่ แล้วโยกยาวๆมาสายชนโมงเช็ดได้สวยไม่เจ็บเก็บบอลด้วยรวมเพื่อนเปิดไปโยนที่ติดบล็อกยังได้ทุ่มครับ ต้องระวังลูกสวนกลับของรวมเพื่อนเหมือนกันครับแล้วให้มาแต่ยัดจังหวะนี้ก็ล้นออกข้างไปยังไกลครับ ได้ทุ่มครับบิ๊กบัง ถูกยัดมาหมายเลข10ยกมาจังหวะนี้โดน ทีมออกหลังออกข้างไปครับยังได้ทุ่มครับบิ๊กบัง กินแดนมาเรื่อยๆทางด้านซ้าย แล้วตุ้มมาอีกทีแล้วยังได้บอลออกไปก่อนแล้วครับได้ทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มของรวมเพื่อนเดียอยู่ แล้วเปิดเยียนมาทางซ้ายเอาใจกักนิดนึงยังได้ครับรวมเพื่อนหมายเลข10ให้ตัดหลังแล้วจังหวะนี้สายชนยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้สายชนดูเพื่อนนิดนึงครับรวมเพื่อนดูเพื่อนนิดนึง โอ้โหนี่ครับต้องบอกว่าทีเด็ดจากการสวนกลับจริงๆครับรวมเพื่อนเดียอยู่ครับ โอ้สายชนนาดีครับทำประตูที่2ให้ทีมและให้ตัวเองแล้วครับ โอ้โหสายชนเดียอยู่ครับทุกคนข้างสนามต่างร้องเรียกชื่อสายชนกันดังระงม ครับต้องเร่งแล้วครับรวมเพื่อนโดนนำแล้ว 2-0 แต่เวลายังมีเหลือครับครึ่งแรกที่ผ่านไปประมาณ10 นาที บางเอาจับบอลไม่ดีครับยังได้ ออกไปทางซ้ายครับตอนนี้นี่รวมเพื่อนนี่ลงมารับกันหมดแล้วแล้วยกมาโดนมงสกัดไว้ได้แถวสองยังเป็นรวมเพื่อนอาจจะจ่ายไม่ดีตรงนี้บิ๊กบังเก็บได้แถวสองบิ๊กบังม้วนต้องตั้งกันใหม่เลยครับที่เซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วโดนบีบแล้วให้มาไม่ดีแล้วรวมเพื่อนมาแล้วปั๊มบอลกันเป็นบอลของ เป่า ไปก่อนครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็น ลูกฟรีคิกของบิ๊กบัง บิ๊กบังที่ต้องทำให้เร็วครับถ้าอยากได้ประตูตีไข่แตก เพราะว่าทางด้านรวมเพื่อนเดียอยู่นี่ลงไปรับกันเร็วครับ แล้วออกมาทางขวาหมายเลข3ตั้งปั๊บแล้วยิงโอ้โหผู้รักษาประตูเช็คว่าออกแน่นอนครับ ปล่อยออกหลังเลยครับได้ลูกตั้งเตะเส้นปากประตูเอาเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับบิ๊กบัง เอาหมายเลขอะไรออกครับมาแล้วครับ โอ้โหต้องเปลี่ยน แนวรุกลงไปใหม่ครับ เอาหมายเลข19ครับลงไปแทนหมายเลข15 13ตูเตะยาวๆไปจังหวะนี้โดนมงสกัดไว้ได้ตรงกลาง ยังเป็นบอลของรวมเพื่อนเอาและล็อกจังหวะนี้ โดนตัดไปเลยแก้ไขไว้ได้ครับรวมเพื่อน เปิดจังหวะนี้แล้วผู้สาตูออกมาตัดไว้ได้แล้วมาแล้วครับบิ๊กบังทางซ้ายบิ๊กบังยังช้าอยู่ให้มาตรงกลางโดนแต้นิดนึงเหยียบกันผู้สินไม่ว่าอะไร แล้วเปิดยาวๆมาโดนมงสกัดไว้ได้เก็บไว้ได้ครับบิ๊กบัง แล้วเครื่องอยู่แล้วโดนแย่ง เป็นบอลของรวมเพื่อนเอาแล้วไปเล่นยากจังหวะนี้เป็นของบิ๊กบังอ้าวบิ๊กบังโดนเตะบอลทิ้ง จังหวะนี้ไอ้ทุ่มครับรวมเพื่อนแล้วล็อกผ่านไปด้วยหมายสิบดึงอยู่จังหวะนี้แล้วจะล็อกไม่ผ่านครับบิ๊กบังแยกขึ้นไปได้ตรงกลางหมายเลข8หมายเลข8ซ้ายหนักจริงให้ไปทางซ้าย ตั้งกันใหม่เซนเตอร์ครับล็อกสวยจังหวะนี้ให้มาหมายเลข10เร่งแล้วบิ๊กบังต้องเร่งแล้วตอนนี้ยิงไกลๆโดนมงสกัด แล้ว ออกไปแล้วครับได้ทุ่มครับบิ๊กบัง
เล่นไปครับเล่นไปเล่นไป
จะประมาทลูกสวนกลับของทางด้านรวมเพื่อนไม่ได้ครับบิ๊กบังแล้วโดนจิ้มออกไป ได้ลูกเตะมุมครับบิ๊กบัง ใน เส้นเลยครับเส้นกรอบเขตโทษเลยครับแล้วเปิดจังหวะนี้ผู้สาตัวมาตัดไม่ได้นอนเลยครับบอกว่าขอหมอนข้างไปหนึ่ง แล้วโยนยาวๆมาจังหวะนี้ถึงสายชนยิงลูกนี้ผู้สาตัวยังเตะไหมเตะอยู่โอ้โหมาแล้วครับบิ๊กบังสวนกลับบิ๊กบังสวนกลับเร็วหน่อยเร็วหน่อยบิ๊กบังทางขวาบิ๊กบังโดนปั๊มกันพวกนี้อย่างได้ทุ่มครับบิ๊กบัง จังหวะนี้เป็นการปั๊มที่บอลครับปั๊มที่บอลอย่างได้ทุ่มครับบิ๊กบัง ตุ่มมาตรงกลางจังหวะนี้เบิร์นให้แล้วเปิดไม่มีใครจังหวะนี้ไม่ปล่อยให้ออกด้วย รวมเพื่อนโยนยาวเป้าหมายอยู่ที่สายชน โอ้ลูกนี้ก็สกัดทิ้งออกไปครับยังได้ชุ่มครับรวมเพื่อนเดียอยู่ แล้ว ตุ่มมาจังหวะนี้ ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอาหมายเลข10ออกหมายเลข2ลงไปเล่นแทน หมายเลข3ครับบิ๊กบัง ตั้งมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟ หมายเลข3อีกครั้งหมายเลข3ให้มาตรงกลางหมายเลข8เก็บบอลใหม่โดนจิ้มครับจังหวะนี้ปั๊มบอลกัน ยังได้ทุ่มครับบิ๊กบังทางด้านขวาทุ่มไวๆมาคืนมาหมายเลข19ลงไปใหม่ยังสดโยกมาจังหวะนี้เอาแล้วไปปล่อยเอาแล้วเตะไม่โดนครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นบอลทุ่มของบิ๊กบังครับบอลสุดท้ายไปโดนผู้เล่นรวมเพื่อนออกแล้วโดนเตะทิ้งออกมาผู้ตัดสิน ดูเพื่อนนิดนึงครับดูเพื่อนนิดนึงเหมือนจังหวะสกัดบอลนี่ มีจังหวะต่อเนื่องที่ไม่ตั้งใจครับดูเพื่อนนิดนึงครับจุกหรือเปล่าครับ หรือเข้าไปโดนที่น้องชาย ย้ำอีกครั้งครับระวังกันด้วยครับจังหวะปะทะครับ พอยังได้ก็ยังครับ ถือว่าเป็นการเซฟเพื่อนร่วม อาชีพ ในการเล่นฟุตบอลครับ คู่ต่อไปครับเฮียกอบชัยออโต้ซีครับพบกับเฮียหมิงครับ เฮียกอบชัยออโต้ซีครับ จะพบกับเฮียหมิงในคู่ที่2ครับโอ้โหทั้งสองทีมนี่รู้จักกันเป็นอย่างดีครับแต่จะจูบปากกันครับ
เล่นหัวโดนหน้าโดนหน้า
แล้วมาดูเกมกันต่อครับบิ๊กบางตรงกลางหมายเลข8ออกมาเลย19แตะจังหวะนี้ยาวนิดนึงยิงมุมแคบโอ้โหทำได้ดีครับจังหวะนี้แต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบ แล้วเปิดทางซ้ายสวยครับจังหวะนี้หมายเลข2ยิงยาวยัดจังหวะนี้โอ้โห แถวบ้านเรียกห่างไกลความเจริญเลยครับยิงจังหวะนี้ บิ๊กบังนี่ก็ต้องเร่งนะครับเอาแล้วไม่รู้กันครับจ่ายจังหวะนี้หมายเลข3นี่จะเติมไปแต่เซนเตอร์อาร์มจะจ่ายให้ครับ ไม่รู้กันครับ แต่ทุ่มสั้นๆหมายเลข7ลงมายิงจังหวะนี้ติดบล็อกครับระวังด้วยครับผู้เล่นทางด้านข้างระวังบอลกระชอกด้วย แล้วปั๊มการอยู่โดนเตะทิ้งออกมาแล้วให้มาจังหวะนี้เบียดเก้าโดนเตะทิ้งครับเราปลอดภัยครับบิ๊กบังได้ทุ่ม สั้นๆมาหมายเลข9ตั้งป้อมแล้วยิงโอ้หมายเลข8ครับหมายเลขใครครับผมมองแล้วรู้เรื่องแล้วครับ ผมเรียนไม่ได้สูงครับเรียนชั้นหนึ่ง ลูกตั้งแต่ปากประตูครับของรวมเพื่อน ไปสั้นๆแล้วโดนบีบตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู เปิดมาจังหวะนี้เป้าหมายอยู่ที่หมายเลข7โยนมาโอ้ล้นไปครับแล้วผู้รักษาประตูต้องเตะทิ้งเลยครับ สั้นๆมาสายชนจะเล่นสั้นๆโดนสกัดทิ้งออกไป และจ่ายจังหวะนี้ก็ยังโดนเล่นบิ๊กบังออกข้างยังได้ทุ่มครับ สายชนดึงอยู่จังหวะนี้ยังไม่ได้ยังไม่เสียแล้วล็อกสวยให้มาหมายเลข7ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูยังมาไวแล้วยังได้อยู่ รวมเพื่อนแถวสองสองแถวแถวสองเปิดมาแถวสองแล้วมองจังหวะนี้แล้วโอ้ผู้รักษาประตูยังออกมาไวครับโอ้โห แล้วดูเพื่อนนิดนึงครับผู้รักษาประตูครับมีปะทะกันในกรอบเขตโทษครับดูเพื่อนนิดนึงครับไหวไหม เอาน้ำไปดูเพื่อนนิดนึงครับผู้รักษาประตูนี้เราต้องเซฟอย่างมากที่สุดเลยครับ โอ้โห จังหวะตัดบอลเมื่อสักครู่นี้ออกมาเร็วมากครับ เกมเริ่มกันต่อครับเหลือประมาณ2 นาทีเสร็จแล้วให้มาครับบิ๊กบังจ่ายมาตรงกลางแล้วยังได้อยู่บิ๊กบังยิงลูกนี้โอ้โหไปชนคานออกหลังไปครับ โอ้ต้องบอกว่าบุกช็อตนี้มาน่ากลัวจริงครับบิ๊กบัง ไปประมาทครับทางด้านกองหลังของทางด้านรวมเพื่อนครับผมเกือบเสียประตูที่แตกครับ เตะปากประตูของรวมเพื่อนยกมายาวๆจังหวะนี้บอลล้นออกไปครับยังได้จุ่มครับบิ๊กรวมเพื่อน จุ่มมาสายชนพลิกอยู่จังหวะนี้อ้าวโดนแย่งไปได้บิ๊กบังสวนแล้วหมาย19 19จับบอลยาวนิดนึงแล้วล็อกมาผ่านด้วยแหละปั๊มกันอยู่ยังได้บิ๊กบังเปิดกลับมาโอ้โหยังสกัดไว้ได้แล้วเป็นบอลของเปียวโอ้โหบอลออกข้างไปก่อนครับได้ทุ่มครับบิ๊กบัง บิ๊กบังต้องเร่งแล้วตอนนี้เหลือนาทีสุดท้าย โยกมาแม่นด้วยจังหวะนี้บอลลงได้สวยแล้วรอเพื่อนอยู่ยังไม่ได้ให้ตั้งกันใหม่ฮะตรงกลางหมายเลข8หมายเลข8ยังอยู่ให้มาหมายเลข3เปิดจังหวะนี้ผู้รักษาประตูยังออกมาไวครับโอ้แล้วดูเวลาในการแข่งขันช่วงเวลาแรกครับ3 นาทีครับ แล้วเป็นลูกตั้งแต่ปากประตูครับ ช่วงเวลาแรกนี้เพียงแค่3 นาทีครับ เวลาให้บิ๊กบังพอสมควรครับในการทำประตูที่จะได้ โยกมาสายชนพักอกลงไว้ได้แล้วโดนได้นิดนึงผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกครับโอ้โหจังหวะนี้นี่โดนขี่คอเลยครับเจ้าสายชนอาดี มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของทางด้าน รวมเพื่อนครับสายชน ยิงจังหวะนี้โอ้โห ตามไปนิดเดียวครับ ในตรงกลางครับ แต่ลูกนี้ก็ไปติด ผู้เล่นรวมเพื่อนออกข้างไปยังได้ทุ่มครับบิ๊กบัง แล้วโดนตัดไว้ตรงกลางครับมาแล้วรวมเพื่อนล็อกโดนตัดตรงกลาง แล้วบิ๊กบังออกทางซ้ายบิ๊กบังยิงยัดจังหวะนี้โอ้โหเอาแล้วผู้ตัดสินย้อนมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับไปเข้าช้าครับหมายเลข6เนี่ยครับระวังอันนี้นึงครับด้านหลังครับดูเพื่อนนิดนึงครับผู้เล่นบิ๊กบังมีอาการบาดเจ็บครับดูเพื่อนนิดนึงครับ ฟังคำตัดสินของผู้ตัดสินอย่างเดียวครับ ให้คู่กรณีอยู่ใน คำสั่งของผู้ตัดสินเท่านั้นครับคนอื่น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่ ระวังจะโดนใบเหลืองหรือใบแดงได้ครับ ในช่วงทดเวลาเจ็บก็หมดลงเรื่อยๆครับ โอ้กองเชียร์บิ๊กบังครับผมเริ่มมีเสียงแล้วก็ยังไม่ลดละความพยายามครับ มาดูฟรีคิกของบิ๊กบังจังหวะนี้ยิงเลี่ยนๆจะติดบล็อกโอ้จังหวะสองจับไม่ได้แล้วไม่ติดหลังยิงแล้วมาได้แล้วมาแล้วอ้าวแล้วสวนกลับแล้วรัวเพื่อน หมายเลข7ยิงจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ครับแล้วไม่รอแล้วเตะยาวๆบอลย้อยๆโอ้ย จังหวะสวนกลับของรัวเพื่อนเมื่อสักครู่ครับโอ้โหทำกันช้าหน่อยครับไม่งั้นได้ลุ้นประตูหนึ่งอย่างเลยครับ รวมเพื่อนยกมาไม่มีใครครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับ